บทที่สิบสมหาสมัยสูสตเอวเมสุทังอีกางสมยังพระกบาลสเกสุวิหารติกะปีระวัตุสมิงมหาวันิมหาตาพิภูตสังเคนาสัตติปัญจมัติหิพิภูตสติหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสศหิจารุกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาหุนติพระกบาลตาทัสสนะนายาพิภูตสังคันจะอัตตโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกะนังเทวนางเอตตาท่าหสิอางโขพระกบาลสเกสุวิหารติกะปีระวัตุสมิงมหาวันิมหาตาพิภูตสังเคนาสัตติปัญจมัตหิิขุสตหิสพเห ทัศหิจารุกาธาตุหิเทวตายิภูเยนะชนิปติตาหุติพระขวันตังทัศนญาพิภูสังกันจะยานุณะไมยมปิเยนะพระขวะเตนุปะสังกัมยามะอุปสังกมิตตวะพระขมโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมันชิตังวะภาหังภาษาเรยยภาษาลิตังวะภาหังสัมมินเฉยยะเอวาวิมัสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตะละหิตาทั พคว่าตัวภูริตโวปาตุและทั้งสูอัตคตาเทวตาพระคำว่าตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทั้งสูเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาพระควโตสันติเกอิมังหาทางอภาสิมาหสมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมมาภตาอาขะตัมหาอีมังธรรมะสมยังท่าขิตาเยวะอภราชิตตาสังขันติ อาตกบาราเทวตาพระกวตวสันติเกอิมังคาทางอาภาสิตัตระพิกขโบสมาทะหังสุจิตตังอัตนโนอุชกะมะก,กังสุสารถีวเนตานิขะเหตวะอินทิยาเนรักขันติปันติตาติอาตะกบาราเทวตาพระกวตวสันติเกอิมังคาทางอาภาสิเชวตาวะกีรังชิวตวะปุริการอินทกิรังโอหัจจะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลา จกขุมตาจุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอ布าเทวตาพรคกวาโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพุททางสนังคาตาเตนเตีฆามิสันติอภัยยภูมิปะหายาตมานุสังทหังเทวกายังปะริภูเรศสันติติอตโคพะควาพิคูอมนเตสิเยปูเยนะพิกเวทาสสุ โลกธาตุสูเทวตาสนิปติตะหุติตถาคตังทัศนายยาภิปุสสงกันจะเยปิเตภิกเวอเฮสุงอัติตามัทธนาอนัตตุสมาสัมพุทธาติสัมปิภะกัันตานังอตปารมายวะเทวตาชนิปติตะเฮสุงเซยยะธาปิไมฮะอิตาลังหิเยปิเตภิกเวติภะวิสันติอนาคตามัทธนาอนัตตุสมาสัมพุทธาติสัมปิภะกัันตานังเตตา ประรมาเยวะเทวตาชนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปีมหังอิตาหิอาจิคิตสามีพิกเวเทวกายานังนามนิกิตายิสามีพิกเวเทวกายานังนามนิเตสิสามีพิกเวเทวกายานังนามนิตังสุนาถะสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิตสามีติเอวัมพันเตดิโคเตพิกูพระขาโตประจัุสูงพระกวาเอตะทธโวจา สีโลกปมโนกสามิยัตถภุมาตธาสิตาเยสิตาคิรที่ข้พลังปะหิตตาจะมาหิตตาบุถุสีหาวสันนีนาโลมหังสาวิสามโกโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสันนมนาวิลาพิยโยบัญจะสตยัตตวาวเนกปีรวัตเวตโตมันตยุทธาสโกิสานีระเตเทวะกายาภิกตตาเทวิชาาถาภิกขวเตจัตตปรมกุลุสตวาพุทธัสสสนางตสามปาตุระหุยานังอะมรุษานะ ทัศนังอัปปิเกสตะมัฏฐคุงสหัสสังอัฏฐสัตตาริงสตังเอกะสหัสสานังอัมนุสานะมัฏฐสูงอัปปิเกนันตะมัฏฐคุงที่สาสภาปูตาะหงตันจ่าสะพัอภิญญาญาวะกิตวานะจุกุมาตตัวมันตะยิสธาสัพกีสระเนระเตเทว่กยาพิกันตาเดวิชารณธาพิกรโวเตจ่าพิกรโวเยโวหังกิจยิสสามิกิราหิอนุปปัฏโสสัตตะสหัสสา ว่ายัขาปุมากะปิละวัฒวาอิทิมตโวสุติมันตววนันมันตัวสศิโนมัตมนาปิกามุพิคุณังสมิติงวนางฉะสหัสสาเหมวตายขานานาตะวันนโนอิทิมตโสุติมันตวนัมันตัสิโนมัตมนาิกามุพิคุณนงสมิติงวานางสัตากิรติสหัสสายัขานานาตะวันนโนอิิมตโสุติมันตววนมันตัสิโนบัตมนาิกามุพิคุณังสมิติงวนางอิเจเตโสระสหัสสายขานานาตะวันนโนอิิมตโสุติมันตันันมัน เวศสามิตาปัญจสตายขานังตวันิโ่หยทิดมโนสติมุนตัวนำตัวยศศิโนุบทัมานาบิกามุขกนังสุิติงวะนางกุมพิโรนาชาคิโวเวเปุลัสานิเวสนังพิยโยนังสาตัสหัสสังญขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาภิกขุโสภะค้าสุิติงวะนางภูริมาทิสังราชา ภุริมันจะที่สังราชาทัตตะโทธโภตาษาสติคันธพนาอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิทัสสาวะโวินทนามามหาวราอิธิมตุสติมตุวานนามนตุยศสิโนมัทนาปิกามุงิพุนางสมิติงวะนางทักกินันจะที่สังราชาวิรุณโหตับภาษาสติคุมพันธนาอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิทัสสาวะโวินทนามามหาวราอิธิมตุสติมตุวานนามนตุยศสิโนมัทนาปิกามุงิพุนางสมิติงวะนาง ปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปภูปัสสาสติอาคานังทปติมหาราชายสัจจิรปุตตาปิตาสภาวงศท่านามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยิสัจฉิโนมาทัศนาวิการมมวิรนาสุนิติวนาอุตตะลัณจัทิสังราชากุเวโรตปัสาสติยักษานังอธิปติมหาราชายสัจจิรปุตตาปิตาสภาวงศท่านามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยิสัจฉิโนมาทัศนาวิการมมวิรนาสุนิติวนาปุริมาทิสังทัตตาทโธทักกินาวิรูหะโก ปชีเมนะมีบุปกโคกุยโรอุตรังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาทัตธนะมานาอัทถังสุวะเนกปิรมาทเวเตสังมายาวิโนทาษาอากูวันจะนิการสถามายากุเตทุเวเตนทุพิภูจะวิภูตสาจันทานุการเมื่อเสร็จทจะกินมันทุนี้วันทุกจะปนาทโอปมันโยจะเทวัสุโตจะมาตลิกิตาเสโนจะพันธโพนโรชาสนุสโู อาคูปัญจจิโพเจวะติมโลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชนโนคันทัปาสหราชูพิโมทามานาภิการมทุราชมิติงวะนางอถาคูนานาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพระราชตรระอาคูปญยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตลัทาจะอาคูนาคายสัสิโนยราวนุมหานโภสุบคะชมิติงวะนางเยนาคราช สหสาหดันติทิพาธิชาปากีวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวะะมัจจาปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอะพยันตานาคราชาณมาสิสุปันนาโตเขมมะกาสีพุทโสานะหิวะจหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมักกังสูผู้ทางชิตาวชิระหัตเธนะ สะมูทาังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัตเสเตอิทิปันโตยสัสนโนกรณะกัญชามหาวิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปะจ,จิตสุจิติจปะปหาลาโทนะมุจีสหสตันจัรริปุต,ตานังสัพเพเวโรจะนามกาสนหิตวาพระเียงเสนังราหุพัฒมุป,ปาคะมุงสัมโมยธานิพัฒททนเตพี่คุูนางสมิติงว่านาง ອາໂປຈາເທວາປະທະວີຈະເຕໂຊວາໂຍຕະຖາກະມຸນທສມຈະສສສກະທທຕກວທຈທວາສດຈສາຈທວຍມຈັນທປິສາທວາຈະມາູປນກິສູປນາທ สุยะมาคูปุรักกิตานักขตานิปุรักกิตาวาคูมันทะวะราหกาวัสุนังวัสุเวเสตัสักูปาครปุรินทัศโฟทัศเศรษิทัศสตากายาสเพนานัมตวันนิโนอิติมันตุเศริมันตุอนามันตุทัศชินโนมาทามนาปิกามุปิคุณาสิมิติงวันังอัถาคูสหภูเทวาชระมักิสิขาลิวะอริทักาจะโรชาจะอุมาภูภะนิพาชิโนวะตุนาสหะ ธรรมมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยยลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัศดิทัศธนากายาสเปนานั้นตะวันนิโนกิติมันโตสิทิมันโตนามันโตยศสิโนมาทัพมนาวิกามุงพี่คุณังชนมิติงวะนางสมานามหาสมานามนุสสามนุ่สุดสมากิตาประตุสิกาอาคูอาคูมโนประตุสิกาอาถาปูหะนะโยเทวาเยจะโลหิตตาวาสิโน ปารัามหมาฮะปาลัขาอาคูเทวาเยสัสสิโนทัสเตเตทัศธากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิ่มันโตชิติมันโตนามันโตเยสัสสิโนมาทัศนาบิกามุนคุณาสุมิติวะนังสุกาคารุมหะอรุณะอาคูเวขาน้าสาสหะโอธาตะคายหาปะโมฆะอาคูเทวาวิจักขานาสธามัตตาหะทะขจามิสกากาจะยสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัตติ ทัศติทัศากายาสเพนานัตตะวันนิโนยที่มันตัวชดติมันตนำมันตยสัศสิโนมาทมนาบิกามุมพิพุนังสมิติงวนังเขมียะตุสิตายามากัตะกาจะยศสิโนลำพิตรกาลมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคุอัถากูปารานิมิตาทัศติทัศตากายาสเพนานัตตะวันนิโนทิมันตัวชิติมันตนำมันตยสัศสิโนมาทมนาบิกามุมพิพุนังสมิติงวนัง สัทเถเทวานิกายสัพเพนนัตะวันนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสัทิสาสหะปะวุฒะชาติมัคขีรังโอขาทินนามาสวังทักเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุพัมมาปะระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคัสมมติงวะนังสหัสพามโรูกาลังมหาสพพามาพิทิด ปัตติอุปปัโนชติมันตัวพิสมากายโยยัสสิโสตเสถาอิสราอาคูปเจกะวะสะวัตติโนเตสันจะมัจจโตอาคาหาลิโตบริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกลาภารัติณาอภิกามิปัสสะกันหาสะมันทียังเลิศคันหาถาพันธาลาเคนะพันธาวัตถุโบสะมันตาบริวาริิศ มาวุมุญจิตาโกจินางอิติทันทามหาเสนกันหาเสนางอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสรังขตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโพธนยันตชวิสุโกตะทาโสปจุทาวติสังกุโตอสะยงวเสตัญจัจทังอภิญญาวกิตวานิชกุมาตโตมันเตยิสถทาสวกเกสะเีระเตมาลสนาวิกันตาเตวิชาาถาภิกโวเตจัต จัปปะมาติกรุงสุตวะวันพุทธศาสนันาวิตราคิหิปากามุงในสังรมันปิอินสยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายะสัจสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิฐิมรทิตโชเจ้าสิทธิมาเหติมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะสัพันต ตายะนิวารณะสัมพัทธะพระเกศโตเดโตสัมมาสมุทธะทะวติงสะมหารุริสรัพนารุภาเวนะอาศิตะยานุพยัญชนะนุภาณะอัตถุตตะสันอัตถุตตะละสัตะมัคลานุภาเวนะจัพพานะยังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปะรามิตานุภาเวนะทัสสะอุปาปารามิตานุภาเวนะทัสสะปะรามัทธะ తా వి ర సాతి పంజా ావి తాను ావి తమను ావన సంాను ావి ేశాను ావి తాను ావి డాను ావన య తమను ావన జత సහි స స తమ ంతాను ావన నలోగుతల తమానుకావన అతకికమకానుావన అసమపతయను ావన చడ ియాను ావన జతుసచ యనాను ావన తసాప యనుావిన ప โยตายานุภาเวนะเมตตากรุณามมติโมติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพบริตานุภาเวนะนัตนาตตายะสรนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลค้าโสกุปต์าว่าทุกขะโทมานัตสุภายาสาวินาสันตุสัพพันตรายปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังจะมิฉันตุทีขายุดาตุยหังหุนตุสัตธะวัชชีเวนะสมังคิโกหุนตุสัพพธาอากา สัปปะตวะนภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขากาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุพระโพธิสัพพังมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนัสัทธาสุทีพระอนุตเทโวตุสัพพังมังคารักขันตุสัพพเทวตาสัพพุธามอนุภาเวนัสัทธาสุที ขวันตุเตนักขตยักขาภูตานังปาปักขะหะนิวาลนาปริตศาสนาลูกพาวินาหันตวาติสังอุปัฏฐเวนักขตยักขาภูตานังปาปักขะหะนิวาลนาปริตศาสนาลูกพาวินาศหันตวาติสังอุปัฏฐเวปาปักนักขตยักขาภูตานังปาปักขะหะนิวาลนาปริตศาสนาลูกพาวินาศหันตวาติสังอุปัฏฐเวบที่สิบหกพัทเทกรัลตคาถาอธิตัง นานนาวาขเมยยะนาปฏิกังขีอนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังติดสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยญาติีตัมปะหีนันตัง,ตงอัปัตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนันตไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอนามาไม่ถึงป,ปัจจุบันนนั้นจะโยธรรมังตถฏะ,ะตถฏะ,ะวิปัสสติอสังหิรัง,งอสังกุปปังตังอิทธามานุภรุหยเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งยังรปัจจุบันไม่ว่างยันไม่คอนแค้นในทำนองนั้นได้บุคคลนั้นพิ่งเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปุโปรงเถิดอัตเทวกิจจะมาตับปังโกชัญญาบัลลังสุเวเพิ่งทาความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่ง <c oughs> นัทอีโนสังฆรันตีนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุนาผู้ผู้มีเสียยาเนี่ย ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหะโทรัตตะมะตันทิทงังตังเวพัทเทกัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีบุปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็นฐานตั้งวันแนกกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราติงเจริญด้วยประกานเะนีแลบทที่สิจ็ดอภินหะปัญจเวคณะตาถา ชาดาทำมเห็ยนชางหน้าตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมมเหีนพระยาทิงหน้าตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทรมมเหีนมรณะหน้าตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหีเมปีเหิมนาเปหินานาภาวโววินาภวโเราจะละเว้นเป็นต่างๆเพื่อว่าจะต้องได้บ้นพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมะสกุหมิกรรมทายโทกรรมะโยนิกรรมพันโทกรรมปฏิสารโนทำมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเรียนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกําลังภริษมีกัายาณังปาวาปาปกลงวาตัสสะทายโทพระภิกษุนีเราจักทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักปฏิบัติคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสบไปายเอวังอมิหิอภินหัง ปัญเจ้าเวกิจภาพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิน